สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับ Naan Lardapha หรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ อุ้ยล่วง วันนี้แนนจะมาบอกเกี่ยวกับวิตามินมีประโยชน์อย่างไรบ้าง แล้วใครควรต้องทานวิตามินอะไรยังไงนะคะมาเป็นแบบความรู้ที่แนนสะสมมาและอีกอันหนึ่งคือแนนก็ไปถามคุณหมอมาแล้วเรียบร้อยว่าเราควรจะทานกันเวลาไหนยังไงนะคะ อยากรู้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นขวัญและกำลังใจให้น้องแนนด้วยนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะ หลังจากไม่ได้ทำคลิปชี้เป้านานมากน่าแบบห่างหายกันไปเนิ่นนานเลย วันนี้เราก็ขอมาชี้เป้า รายการชี้เป้าของเรานะคะ จะไม่มีสปอนมาลง ทุกอย่างที่แนนเอามารีวิวในวันนี้จะเป็นของที่แนนใช้จริง แล้วดีจริงๆเลยอยากจะบอกต่อจริงๆ มาจากก้นลึกของหัวใจของน้องว่าแบบ เฮ้ย มันดีเลยอยากบอกต่อ ไม่เสียเวลาชี้เป้านี้เป็น อี พี ที่ ช่างมาเถอะจะ อี พี เท่าไหร่เอาเป็นว่ามันอยู่ในช่วงของชี้เป้านะคะ เริ่มแรกเลย คนเราจำเป็นต้องทานวิตามินหรือไม่ ขอตอบเลยนะคะว่าจำเป็น เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยผลิตวิตามินต่างๆนั้นได้ แล้วก็มีการเสื่อมเสียวิตามินนั้นๆได้ ฉะนั้นแล้วเราเราต้องเสริมสร้างเข้าไปให้ร่างกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น อ่ะ เอางี้เดี๋ยวแนนขอพูดเลยละกัน วิตามินตัวที่แนนกินทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของผิว อันนี้คือเป็นกึ่งสุขภาพและกึ่งผิว อันนี้คือเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแนนน่ะช่วงหลังๆมาเนี่ยแนนมีปัญหานิดนึง ในเรื่องของการปวดไมเกรนนะคะ แล้วก็มีเรื่องปัญหาของแบบรู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ที่สำคัญแนนชอบเป็นเหน็บ บางทีเรานั่งอยู่ท่าเนี้ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะทำให้ขาเราชา คุณหมอก็เลยบอกเอางี้อยากให้ลองทานเป็นวิตามิน บี เพื่อไปบำรุงประสาทนะคะแนนทานเป็นของตัว ดี เอช ซี นะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็นซองๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือของ Blackmore นั่นเองค่ะ ถามว่าแนนได้กินวิตามินทั้งหมดนี้ทีเดียวในหนึ่งวันไหม ตอบเลยว่าไม่ ไม่ใช่ เพราะว่าการทานวิตามินเยอะเกินไปก็ไม่ได้ดีสำหรับร่างกาย เพราะว่าแต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ยร่างกายต้องการเนี่ยมันมีโดสของเขา อ่ะตัวที่แนนแจ้งไปนะคะ ตัววิตามิน B นะคะ ดี เอช ซี นะคะคือเป็นวิตามิน B รวมนั่นเองค่ะ ก็คือช่วยในเรื่องของประสาทและสมองที่สำคัญก็คือทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าขึ้น ประมาณว่ายาชูกำลังให้กับสมองโดยตรงอะไรประมาณนี้ทำให้สมองเรากระปรี้กระเปร่าแล้วก็สร้าง energy ร่างกายเราอะไรเงี้ย อันนี้หาซื้อได้นะคะใน Shopee Lazada มีหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปซื้อทานดูเพราะอย่างแนนเนี่ยมีปัญหาเรื่องไมเกรนก็คือช่วยได้นะคะ ส่วนตัวของวิตามิน B รวมของ Blackmore นะคะบำรุงสมองและประสาทนะคะทำให้ร่างกายตื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าเหมือนกันเลย คือของ Blackmore ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ ส่วนของ ดี เอช ซี นะคะให้ทานเนี่ยค่ะวันละ สองเม็ดนั่นเองนะคะ ก็คือคือขนาดเม็ดมันเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ทานเป็นสองเม็ดนะจ๊ะอ่ะอันนี้ในเรื่องของวิตามิน บี บำรุงประสาทของเราไปแล้วเราก็ข้ามไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะมาต่อนะคะกันตัวที่สองนะคะ คือตัวแคลเซียมนั่นเองค่ะ Blackmores แคลเซียมตัวนี้คือก็คือเสริมสร้างกระดูกแนนรู้สึกว่าแนนอะแบบกระดูกมันชอบดังป๊อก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 เงี้ยคือแบบเอียงปุ๊บก็ป๊อกเอียงปุ๊บก็ป๊อกอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออน้ำในกระดูกมันแบบมันเยอะอะไรเงี้ยมันเลยมีเสียงประมาณนี้เนาะโอเคค่ะมาต่อกันด้านสมองอีกหนึ่งนิดนึงนะก็คือตัวนี้ Long Life Memory Plus อ่ะตัวนี้ก็เป็นแบบวิตามินรวมเลยนะคะแนนซื้อมาจากฝรั่งเศสตอนที่ทานไปก็มีความรู้สึกว่ามี energy ในร่างกายเยอะดีแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะถ้าแนนจำไม่ผิดประมาณยี่สิบเหรียญยูโรอ่ะก็แพงอยู่นะมาต่อกันนะคะที่บำรุงร่างกายอีกนิดนึงนะคะก็คือตัวนี้คือ Blackmores Omega สามนั่นเองค่ะก็คือตัวนี้จะเป็นแบบตัวรวมโอเมก้าสามชนิดเลยคือแบบเข้มข้นมากไปอ่านรีวิวต่างๆนานาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเขากินตัวนี้จะแบบค่อนข้างช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอะไรเงี้ยเออ Blackmores Omega เนี่ยนะคะคลาดี้เนี่ยควรจะให้ผู้ใหญ่ทานมากกว่าคือควรจะอายุเป็นประมาณแบบสี่สิบไปแล้วอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็มาในเรื่องของหลายๆคนที่นอนไม่ค่อยหลับเออเป็นตัววิตามิน sleep นั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่ยานอนหลับนะแต่เป็นวิตามินสารชนิดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะง่วงนอนอืมพอทานเข้าไปแล้วก็จะหลับสบายอะไรเงี้ยส่วนตัวแนนอะกินไปปุ๊บอะแนนรู้สึกว่าแนนตื่นแนนกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นหรือว่าแนนอาจจะตื่นเต้นและลุ้นไปกับมันมากว่าแบบเฮ้ยฉันกินไปแล้วฉันกินไปแล้วฉันจะหลับไหมฉันจะหลับไหมหรือเปล่ามันก็เลยไม่หลับเว้ยทุกคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดกินไปแล้วมันจะหลับสนิทหลับสบายจริงไหมไงมาต่ออีกอันหนึ่งนะคะตัวนี้เลยค่ะผู้ริทานพายนั้นนะคะประโยชน์ของเขาเลยคือบำรุงสายตาแล้วคือตอนมีช่วงหนึ่งคือแนนเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาด้านสายตาเลยไม่สั้นไม่เอียงไม่เขไม่ใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นคนชอบใส่คอนแทคเลนส์นะคะทำให้ตาแห้งพอตาแห้งปุ๊บเราอยู่หน้าจอคอมเราอยู่หน้าหน้าจอโทรศัพท์ทำให้ตาของเราอ่อนล้าเว้ยใช้น้ำตาเทียมหยอดแล้วก็ตามแต่แต่แนนก็รู้สึกว่าบางครั้งแบบตาวันนี้ไม่แข็งแรงอะตาไม่แบบปิ้งปิ้งอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ะตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะก็คือว่าเวลาแนนทานไปแนนทานประมาณแบบสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์พอรู้สึกตัวดีขึ้นแล้วก็เลิกทานแล้วมาต่อกันตรงนี้เข้าสู่เรื่องของผิว ต้องบอกก่อนว่าปัญหาของผิวหลายๆคนเนี่ยคือว่าผิวแห้งทาครีมแล้วก็ยังแห้งแนนเป็นหนึ่งในนั้นค่ะขอยกมือสูงๆเลยนะคะแนนเลยต้องทานวิตามิน อี คือต้องสังเกตก่อนแนนมีวิตามิน อี เยอะมากทุกคนยี่ห้อแรกนะคะก็คือของ Long Life เหมือนกันค่ะวิตามิน อี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะคะก็คือเป็นวิตามิน อี ล้วนนะคะแต่ต้องบอกว่าวิตามิน อี เนี่ยทานเยอะก็ไม่ใช่ว่าดีเพราะว่าพอผิวมันชุ่มชื่นเกินไปผิวมันมันเกินไปเกิดสิวตัวนี้ก็ซื้อมาจากฝรั่งเศสเช่นกันค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทานเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแนนรู้สึกว่าแนนปวดหัวบ่อยขึ้นแล้วหมอก็บอกว่าบางทีมันได้รับเยอะเกินไปแล้วร่างกายมันแบบเอาไปใช้สอยไม่ถูกอ่ะมันก็เลยแบบเออเกิดอาการข้างเคียงได้นะคะฉะนั้นเขาก็เลยบอกให้ลองหยุดดูพอหยุดปุ๊บก็เลยลืมกินไปเลยทุกคนอ่ะแล้วนี่แนนก็มีของตัว ดี เอช ซี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือราคาย่อมเยา ก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเหมือนกันนะคะ ของตัววิตามิน อี นะคะผมก็ช่วยเรื่องของผิว ผิวนุ่ม ผิวชุ่มชื้นต่างๆนะนะคะ เรื่องของผิวนะคะ ก็จะช่วยได้ดีมากๆนะคะผมตัวนี้วิตามิน E ผ่านไป อ่าตัวนี้นะคะ ตัววิตามินซีของ Blackmores Bio C ตัวนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัม หลายๆคนจะบอกว่าร่างกายเราเนี่ยนะ ต้องการเพียงแค่ ห้าร้อย มิลลิกรัมเท่านั้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกินเยอะเกินไป ร่างกายจะขับสารออกมาเป็นในรูปแบบของปัสสาวะ แต่ล่าสุดของล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเจอคุณหมอมานะคะ คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินเนี่ยไม่เท่ากัน คนเราต้องการไม่เท่ากัน ใครอยากรู้ว่าตัวเองต้องทานมากน้อยแค่ไหนยังไงเนี่ย จริงๆเนี่ยอยากให้พบคุณหมอ อย่างแนนเนี่ยแนนปรึกษาคุณหมอบอกว่าให้แนนกินไปเลย สองพัน มิลลิกรัม เพราะว่าแนนร่างกายแนนนะขาดวิตามินซีทำให้แนนอะภูมิต้านทานน้อย แนนแนนเป็นโรคง่าย และแนนก็รู้สึกว่าแนนอ่อนแอง่ายขึ้นกว่าคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานแล้วได้ภูมิต้านทานที่แข็งแรงเกิดขึ้น ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดอยากขาวต้องทานคู่กับตัวนี้ด้วยค่ะเคปซีดเนี่ยตัวน้ำตัวองุ่นนะคะ ตัวเนี้ยทานคู่กันเลยค่ะ จะมีผลทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น จะบอกว่าขาวก็พูดไม่เต็มปากนะทุกคน จะบอกว่าผิวละเอียดขึ้นละกัน เอางี้ผิวละเอียดผิวดูมีออร่า ผิวดูเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องทานนะคะ ถามว่าทานแค่สองตัวนี้แล้ว กระจ่างใสเลยไหม อ่ะพูดเลยพูดตรงๆ มันอยู่ที่พื้นฐานของผิว คือบางทีผิวคนเราเนี่ยนะ มันแบบไม่ไม่ได้มีปัญหามาก ก็ทานแค่สองตัวนี้ก็เอาอยู่ หลายๆคนมีปัญหามาก ก็อาจจะต้องทานวิตามินตัวอื่นเสริมๆเข้าไปนะคะอ่ะอย่างตัวนี้ก็คือของตัว Long Life Skin Formula นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องแบบผิวเลย สร้างคอลลาเจนต่างๆให้กับผิว แต่นั้นก็แบบยังไม่ค่อยได้ทาน เพราะว่าจริงๆเนี่ยนะ I love แบบวิตามินที่มีอยู่มากกว่า โอเคค่ะ แล้วก็สองตัวนี้นะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยคือช่วยเรื่องผิวผมเล็บนะคะ ส่วนตัวสีฟ้าเนี่ยคือเร่งการขับน้ำในร่างกาย คือบางทีเราตัวเราบวมอะไรเงี้ย ก็คือแบบบวมน้ำเข้าใจปะกินเค็มเยอะชอบกินปลาร้าอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือจะขับน้ำที่แบบร่างกายควรจะออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้สองตัวนี้นะคะอ่ะ แล้วก็มาเรื่องผิวตัวนี้นะคะ ราคาย่อมเยาอีกแล้วนะคะ ก็คือ ดี เอช ซี นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยหนึ่งวันเนี่ยทานหกเม็ดไปเลย เกี่ยวกับคอลลาเจน โดยตรงก็คือแบบผิวผมเล็บนะคะ คอลลาเจนก็คือช่วยเรื่องนี้อยู่แล้วนะ แล้วผิวอิ่มฟูตัวเนียนเรียบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ เวลาออกแดดเนาะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ของยี่ห้อ Sunwhite คือเขาบอกให้กินก่อนออกแดดนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็คือแบบบางทีเราทาครีมกันแดดไปแล้ว แต่เรารู้สึกว่าผิวเราอ่ะมันต้องปกป้องตัวเองได้จากภายในสู่ภายนอกด้วยเช่นกันนะคะ แต่นั้นลองทานไปแล้วนั้นรู้สึกว่าขายขำเบาๆอ่ะ คือมันเป็นคำถามในใจเล็กๆแบบว่าช่วยหรออะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็มาต่อกันตัวนี้ค่ะของ Blackmores นะคะ ก็คือตัวเนี้ย Evening Primrose Oil นั่นเอง คือเกี่ยวกับเรื่องของผิวและเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงโดยตรง คือตัวนี้นะคะก็คือจะมีส่วนผสมของวิตามิน อี นั่นเองก็คือแบบต้านอนุมูลอิสระต่างๆทำให้เราแบบเออไม่ค่อยแก่อะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่ะก็ไปหาซื้อได้ที่แบ็คมอลถ้าใครอยากได้เรื่องผิวต่างๆนานาค่ะก็ตามวัตสันบูธเลยเขาชอบจัดโปรโมชั่นตัวตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยตลอดเลย นี่ค่ะอีกอันนึงโทโค่นะคะคือจริงๆแนนกินหมดไปแล้วสองกล่องแนนซื้อกลับมาจากฝรั่งเศสนะคะโทโค่คือตัวนี้เป็นวิตามิน อี ที่ละลายได้ในไขมันนะคะก็คือช่วยเรื่องผิวนั่นแหละว่าง่ายๆคือวิตามิน อี ช่วยเรื่องผิวทุกคนคือแบบผิวไม่มีปัญหาก็คือจะแบบอ่าได้เลยตัวนี้ไปจากการช่วยเลยจ้าโอเคค่ะแล้วก็มาถึงเรื่องของวิตามินผิวอีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้คือ One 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 Skin ตัวนี้คือแนนเพิ่งมาลองกินแล้วแนนแบบ Amazing ใจมากนะอันนี้คือแบบซื้อได้ที่อังกฤษนะคะหรือ pre-order มานะคะต้องบอกก่อนว่าราคาโคตรแพงขอใช้คำนี้เลยว่าโคตรของโคตรแพง คือแบบอันเนี้ยราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ มันเกินไปปะแล้วคือต้องกินวันละสามเม็ดก่อนอาหารหรือว่าก่อนนอนนะคะให้ร่างกายแบบท้องว่างไม่ได้จะมาขายของแต่อันเนี้ยตัวเนี้ยคือแบบที่ที่ทำคลิปวิตามินจริงๆเนี่ยเพราะว่าแนนอยากจะมาบอกตัวนี้เลยเว้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมัน boost ผิวจริงๆเว้ยอ่ะผิวแนนอะแบบเรียนเนียนขึ้นเรียบขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไปลองหาซื้อดูนะแต่พูดอีกครั้งหนึ่งว่าโคตรแพงนะคะอ่ะมาสุดท้ายนะคะก็คือฟิโรเน่นั่นเองค่ะว่าอ่ะฟิโรเน่เกี่ยวอะไรนะจ๊ะคือบางทีบางครั้งเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยก็จะปวดท้องน้อยปวดประจำเดือนใช่ไหมแต่หลังจากที่ทานฟิโรเน่ก็ลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประจำเดือนมาปกติผู้หญิงสามารถทานฟิโรเน่ได้นะคะทุกคนก็ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งด้วยเพราะว่าเสริมสร้างฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายให้ฮอร์โมนเพศหญิงเรานะคะปัญหาสิวปวดท้องประจำเดือนปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลวิตามินที่แนนทานนะคะแต่ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าแนนไม่ได้ทานหมดนี่ทีเดียวแบบโอ้โหสิบยี่สิบเม็ดกำนึงเข้าปากนะไม่ใช่นะทุกคนคือแนนอะก็เลือกทานในช่วงตรงตอนเนี้ยแนนมีปัญหาอะไรเนี่ยช่วงตอนนี้นะคะที่แนนทานแบบจริงๆจังๆอลังการอลังกุ้งเลยเนี่ยแนนทานอยู่ตอนนี้มีเท่านี้ค่ะทุกคนในเรื่องของวิตามิน บี เนี่ยแนนหยุดทานไม่ได้จริงเพราะว่าแนนต้องเสริมสร้างสมองไมเกรนต่างๆของน้องให้มันกลับมาเป็นปกติทุกคนใครปวดไมเกรนจะรู้กันเลยว่าแบบโอ้โหเวลาปวดทีมันทรมานมากอ่ะแนนแนนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับแนนแนนก็เลยต้องบำรุงวิตามิน บี เข้าไปสู่ร่างกายนะคะแล้วก็เออแนนก็จะทานเป็นตัววันวันสกินเนี่ยก่อน ตื่นเช้ามาปุ๊บกินก่อนเลยนะคะหลังจากอาหารอาหารเสร็จเนี่ยแนนก็จะทานเป็นตัวนี้เซตคู่นี้เลยนะคะคือวิตามินซีกับวิตามินเม็ดองุ่นนั่นเองนะคะคือช่วงนี้แนน boost ผิวในร่างกายอยู่นะทุกคนอยากให้ผิวกลับมาแบบเปล่งปลั่งกระจ่างใสแล้วมันก็เลยจะกินพวกนี้นะคะส่วนตัวของน้องนะคะทานวิตามินนะคะวิตามินคอลลาเจนกลูต้านะคะทานก่อนอาหารค่ะส่วนวิตามินอื่นนะคะให้ทานพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารทันทีนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะทานเวลาเดิมเพื่อประสิทธิภาพของวิตามินดีที่สุดนะจ๊ะทุกคนตรงเข้าตอบคำถามค่ะคำถามจากทางบ้านนะคะแนนได้ถามไว้ทาง Instagram นะคะว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับวิตามินต่างๆนานานะคะนี่เป็นห้าคำถามเด็ดเลยนะคะที่รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้ในเรื่องนี้นะจ๊ะไปเลยที่คำถามแรกค่ะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะพี่แนนมีสิวที่หลังหรือก้นบ้างไหมคะต้องรักษายังไงคือส่วนตัวของแนนนะคือแนนบอกว่าแนนเป็นวันนั้นของเดือนแนนก็จะมีสิวเกิดขึ้นนะคะก็จะแบบอ่ะทั่วเหมือนกันนะกรุบกรุบกริบกริบนะทุกคนถามว่ารักษายังไงนะคะก็คือว่าต้องรักษาความสะอาดในร่างกายนะคะบางทีเนี่ยมันเกิดจากน้ำเหลืองของเราด้วยนะคะฮอร์โมนของเราด้วยนะว่าแบบเออบางคนมีฮอร์โมนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปปรับฮอร์โมนกันนะคะอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอดูนะคะคือถ้าเกิดมันมีเยอะมากๆจริงๆอ่ะต้องปรึกษาแพทย์นะทุกคนเอาจริงๆแล้ว สู้ๆนะคะรักษาความสะอาดด้วยค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะระหว่างกูต้ากับคอลลาเจนอะไรขาวกว่ากันจริงๆแล้วกลูตาไทโอนนะคะทานเพื่อป้องกันเนื้อเยื่อไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระแต่ side effect ที่หลายๆคนชอบนะคะก็คือไปลดเม็ดสีมะเร็งทำให้เราดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะแต่คอลลาเจนไม่ใช่ไม่ดีนะคะตัวคอลลาเจนเนี่ยก็คือไปยืดยืดหยุ่นผิวทำให้ผิวเราแบบนุ่มผิวเราลื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวคอลลาเจนเนี่ยก็คือไปแบบทำให้ผิวผมเล็บของเราเนี่ยนะคะสุขภาพดีขึ้นนั่นเองจ้ามันก็คือแบบเหมือนรักพี่เสียดายน้องอะทั้งทั้งสองอย่างแล้วก็คือจำเป็นต่อร่างกายเราต่างๆก็คือพลาดไม่ได้ทั้งสองตัวเลยจ้ะทุกคนข้อที่สามนะคะอยากทราบว่าวิตามินตัวไหนทานแล้วเห็นผลขาวไวที่สุดต้องตอบเลยว่าเป็นกูต้านะคะแล้วก็กูต้าต้องทานคู่กับวิตามินซีนะคะถึงจะดีเยี่ยมดีเลิศนะคะแต่ถ้าดีไปกว่านั้นต้องทาครีมกันแดดด้วยค่ะเพราะว่าต่อให้เราบำรุงไปมากมายแค่ไหนนะคะแสงแดดก็ทำลายผิวถ้าเกิดเรานะคะไม่บำรุงเราไม่ปกป้องผิวเราด้วยนะคะทุกคนดูแลภายในแล้วก็ต้องดูแลภายนอกกันด้วยนะจ๊ะ ไปคำถามต่อไปค่ะก้นดำกว่าผิวทั่วตัวฉีดผิวแล้วจะขาวเท่ากันไหมนะคะเรื่องฉีดผิวนะคะแนะนำว่าลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะส่วนเรื่องเฉพาะจุดนะคะคือให้สครับนะคะแล้วก็ทาครีมบำรุงนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะก็คือลดการเสียดสีของผิวนั่นเองนะคะลดการใส่กางเกงยีนนะคะหรือว่ากางเกงที่รัดๆนั่นเองค่ะที่เพิ่มการเสียดสีตรงบริเวณนั้นนะจ๊ะก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะทุกคนคำถามข้อสุดท้ายค่ะการทานวิตามินอันตรายไหมคะแล้วเด็กสามารถทานได้ไหมนะคะต้องบอกก่อนว่าวิตามินที่ปลอดภัยก็คือต้องมีการรับรองอย.นะคะแล้วก็ดูยี่ห้อดูปริมาณต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอปรึกษาแพทย์นะคะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องได้รับประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยคือถามคุณหมอเถอะถามว่าเด็กสามารถทานได้ไหมจริงๆแล้วเด็กบางคนก็ต้องได้รับการทานวิตามินนะคะบางคนไม่กินผักท้องผูกต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องไปกินวิตามินไฟเบอร์ต่างๆเข้ามาช่วยในร่างกายเนี่ยก็ต้องปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแนะนำชี้เป้าวิตามินนะคะ แต่แนนต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้วิตามินที่แนนทานไปนะคะ ก็ดีสำหรับแนนแต่อาจจะไม่ดีสำหรับคุณนะคะทางไงแล้วก่อนทานศึกษาให้ดีและอ่านข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครอยากให้แนนมาทำชี้เป้าอีกนะคะ ในเรื่องไตเรื่องอะไรก็บอกมา เพราะว่าเวลาทำชี้เป้า no spon มันจะเป็นทุกอย่างที่แนนกินแนนทำแนนซื้อมาเองหมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปแล้วทุกคนขอตัวลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อขอรักกระจายให้น้องด้วยนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องวิตามิน หรืออาหารเสริมต่างๆนานาก็ถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าแนนรู้แนนจะมาตอบนะคะทุกคนไปละบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ